ธาตุทางการแพทย์แผนไทยดินนะไม่ใช่ดินไม่ใช่ซอย สวัสดีครับ พบกับหมอพิเชฐกับเรื่องราวดีๆทางสุขภาพ ทางการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทย เราก็จะแบ่งออกเป็นชั้นด้วยกัน นะอวัยวะที่คงรูปร่างเป็นรูปเป็นร่างแน่นอน หรือเป็นโครงสร้างแข็ง มีความแข็งสามารถจับสัมผัสได้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอวัยวะที่เป็นธาตุดิน โดยเป็นชั้นห่อหุ้มธาตุดิน ชั้นห่อหุ้มธาตุดินก็คือระบบผิวหนัง หรือระบบห่อหุ้มร่างกาย integumentary system ทางแผนปัจจุบันนั่นนะตัวนี้ก็จะประกอบด้วยอะไรครับ หนังครับตัดโจ หนังเนี่ยไม่ใช่ผิวหนังอย่างเดียวนะ ผิวหนังเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตัดโจ แต่มันยังมีมิวโคซาเพราะฉะนั้นผิวหนังกับเยื่อเมือกเนี่ยถือเป็นตัดโจเหมือนกัน ผิวหนังก็คือตัดโจแห้ง ส่วนเยื่อเมือกหรือ mucosa หรือ mucous membrane เนี่ยคือตัดโจเปียก เพราะฉะนั้นเขาเลยใช้คำว่าหนังไม่ได้ใช้คำว่าผิวหนัง ส่วนอื่นก็จะเป็นถ้าอยู่บนศีรษะให้เรียกว่าผม ถ้าอยู่บนลำตัวให้เรียกว่าขนนะเกษา กับโลมา แล้วก็ฟันหรือทันตา ก็มีเล็บนะฮะเล็บเนี่ยคือ หน้าขานะครับเล็บเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นส่วนชั้นที่ 1 ส่วนชั้นที่2เนี่ยชั้นที่2นี่ก็จะเป็นระบบโครงสร้างค้ำจุนร่างกาย โครงสร้างค้ำจุนร่างกายก็มีตั้งแต่อัฐิ อัฐิก็คือกระดูกนะฮะกระดูกเนี่ยใน ทางการแพทย์แผนไทยก็จะนับจำนวนเยอะกว่า ในขณะที่ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็อาจจะมีอยู่ประมาณ 206 ชิ้น ในทางการแพทย์แผนไทยก็มีอยู่ 300 กว่าชิ้นนะฮะซึ่งจริงๆกระดูกเนี่ยต้องมองได้ทั้งส่วนที่เป็นกระดูกแข็ง ที่เรียกว่า bone และกระดูกอ่อนที่เรียกว่า cartilage ด้วยนะฮะรวมทั้งสองส่วนด้วยกัน แล้วก็มีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเนี่ยเราจะเรียกว่ามังสังก็คือเนื้อนั่นเองแต่กล้ามเนื้อเนี่ยในทางการแพทย์ แผนไทยอาจจะไม่ได้จำแนกชัดเจนว่ามีกล้ามเนื้อเรียบ ที่อยู่ตามผนังของอวัยวะท่อกวงต่างๆทำหน้าที่อัตโนมัติไม่มีลาย ขณะที่กล้ามเนื้อลายเป็นกล้ามเนื้อโครงร่าง กล้ามเนื้อที่ทำให้เรายก แขนเดินนะเป็นกล้ามเนื้อที่ดึงกระดูกโครงร่างของเรานะฮะภาษาอังกฤษก็เรียกว่า striated muscle นะกับ smooth muscle ในขณะเดียวกันก็จะมีกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งอยู่ในหัวใจนะหัวใจเรียกว่าหัตถยัง กล้ามเนื้อตัวนี้ถ้าการแพทย์แผนไทยเรียกว่ามังสัง หัตถยรูป แต่ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเรียกว่า cardiac muscle นะกล้ามเนื้อหัวใจซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงทนทานก็คือมีลายแต่ทำงานทำหน้าที่อัตโนมัตินะอันนี้ก็เป็นส่วนของมังสังหรือของเนื้อ ก็ยังมีหน้าหารูหรือเส้นเอ็น ซึ่งเส้นเอ็นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เอ็นยึดกระดูกกับกระดูกเข้าด้วยกันที่เรียกว่า ligament และเอ็นยึดกระดูกกับ กล้ามเนื้อที่เรียกว่า tendon แล้วยังรวมไปถึงเอ็นยึดแขวนอวัยวะภายในร่างกายต่างๆ เช่นยึดแขวนมดลูก ยึดแขวนลำไส้ ตรงนี้ก็เรียกรวมว่าเป็นเอ็นหรือหน้าหารูได้เหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือ กิโลมกัง กิโลมกังนี้เขาเรียกว่าเยื่อเหนียว เยื่อเหนียวเราชอบแปลว่าพังผืดหรือ fascia ก็เป็น เยื่อเหนียวเหนียวที่หุ้มมัดกล้ามเนื้ออยู่ ในขณะเดียวกันเยื่อเหนียวเหล่านี้ก็เป็นเยื่อที่เชื่อมหรือเป็นเอ็นที่เชื่อมระหว่างกล้ามเนื้อแผ่น นะเช่นกล้ามเนื้อที่แผ่นหลังเราเนี่ยกับกระดูกถ้ามันแผ่เป็นแผ่นเนี่ยมันจะไม่มัดรวมกันเป็นเส้นเอ็นแต่มันจะแผ่แล้วก็ไปยึดระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูกซึ่งกล้ามเนื้อหลังของเราก็จะมีลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นคำว่ากิโลมากังเนี่ยไม่ได้หมายถึง พังผืดหุ้มกล้ามเนื้ออย่างเดียวแต่มันเป็นเอ็นแผ่นที่แผ่ยึดกล้ามเนื้อกับกระดูกแล้วยังรวมไปถึงเยื่อเหนียวเหนียวที่หุ้มอวัยวะต่างๆเช่น pleura เยื่อหุ้มปอดนะครับ periosteum เยื่อหุ้มกระดูกนะ pericardium เยื่อหุ้มหัวใจ peritoneum เยื่อบุช่องท้องอย่างนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิโลมกังเช่นกันก็ถือว่าเป็นโครงร่างค้ำจุนร่างกาย ชั้นที่3ของธาตุดินเนี่ยก็คือชั้นที่สังเคราะห์ของดี และกำจัดของเสียสังเคราะห์ของดีและของเสียในร่างกายอันนี้ก็คือระบบย่อยอาหารนั่นเองจะเริ่มตั้งแต่ส่วนที่เรียกว่าอันตัง คำว่าอันตังนี่คือไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่เนี่ยไม่ใช่ลำไส้ใหญ่อย่างเดียวแต่ไส้ใหญ่จะมีตอนต้นก็คือหลอดอาหาร esophagus ตอนกลางก็อันตังตอนกลางก็คือกระเพาะอาหาร แล้วก็อันตังตอนปลายก็คือลำไส้ใหญ่หรือ large bowel หรือ large intestine กระเพาะอาหารนี่ก็คือ stomach อันตังหรือไส้ใหญ่นี่มี3ตอนด้วยกันในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็เรียกว่าไส้น้อยไส้น้อยเนี่ยอันนี้คือลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กหรือไส้น้อยเนี่ยจะมีความยาวค่อนข้างเยอะนะแบ่งออกเป็นส่วนๆในทางการแพทย์แผนไทยจะไม่เรียกออกเป็นส่วนๆละเรียกไส้น้อยรวมกันเลยนะไม่เหมือนอันตังที่แยกออกเป็นส่วนๆในขณะที่ไส้น้อยหรือลำไส้เล็กในทางการแพทย์แผนปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนแรกเรียกว่าดูโอดินัมส่วนถัดมาเรียกว่าเจจูนัมส่วนสุดท้ายซึ่งมักจะเป็นหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารเป็นหลักก็เรียกว่าดูโอดินัมนี่ก็เป็นในส่วนของอันตักคุนังหรือไส้น้อย ส่วนอันตังตอนปลายหรือลำไส้ใหญ่เนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยก็อาจจะไม่ได้จำแนกละเอียดแต่ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็จะจำแนกออกเป็นส่วนลำไส้ใหญ่ที่เรียกว่ากระพุ้งลำไส้ใหญ่ซึ่งเป็นจุดต่อระหว่างลำไส้ใหญ่กับลำไส้เล็กเรียกว่าซีกัมซึ่งตอนนั้นก็จะมีไส้ติ่งหรือ appendix โผล่ออกมาด้วยตรงรอยต่อแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนที่ตั้งขึ้นเขาเรียกว่า ascending colon แล้วก็เป็นลำไส้ใหญ่ ส่วนที่เป็นแนวขวางเรียกว่า transverse colon แล้วก็เป็นลำไส้ใหญ่ส่วนที่พุ่งลงเขาเรียกว่า descending colon แล้วก็เป็นลำไส้ใหญ่ที่ขดโค้งคล้ายๆตัว S เรียกว่า sigmoid colon แล้วก็เป็นลำไส้ที่จะไปต่อกับทวารหนักซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นท่อตรงเขาเรียกว่าไส้ตรงหรือ rectum จากนั้นก็ไปต่อที่ทวารหนักทีนี้ในส่วนของส่วนที่3เนี่ยก็จะมีส่วนที่อยู่ในช่องท้องด้วยที่อยู่ในช่องท้องก็ได้แก่ ตับนะครับหรือที่เรียกว่ายักกนังม้ามที่เรียกว่าวักกังเราถามว่าตับอ่อนคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า ยักกนังหรือตับเนี่ยหมายถึงตับคือ liver ตับอ่อน pancreas แล้วก็ยังรวมถึงถุงน้ำดี gallbladder เข้าไปด้วยเพราะมันเป็นเซตทั้งระบบเดียวกันแล้วทุกอย่างที่ผลิต สารหรือผลิตเอนไซม์ต่างๆออกมามันจะมารวมที่ท่อเดียวกันก่อนแล้วถึงจะเปิดเข้าไปสู่ในลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัมเพื่อไปทำหน้าที่ในการย่อยอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำย่อยที่ออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำดีจากตับหรือน้ำย่อยจากตับอ่อนนะครับมันก็จะมารวมกันแล้วก็เข้าไปสู่ลำไส้เล็กเพื่อทำการย่อยอาหารที่ลำไส้เล็กส่วนต้นหรือส่วนดีโอดีนัมก็เป็นส่วนที่อยู่ในชั้นที่3แต่จะมีอีก2ชนิด2ธาตุดินที่แตกต่างจากการแพทย์แผนปัจจุบันนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าอุตริยังอาหารใหม่ แล้วก็กรีสังอาหารเก่า คำว่าอาหารใหม่กับอาหารเก่าไม่ใช่อาหาร แต่เป็นอาหารที่ถูกคลุกเคล้า ด้วยน้ำย่อยด้วยอะไรต่างๆจนเกิดการแตกตัวเกิดเป็นสารอาหารขึ้นมาละอันนี้เรียกว่าอาหารใหม่หรืออุตริยังซึ่งมันก็จะเริ่มตั้งแต่ในปาก ไปจนถึงหลอดอาหารกระเพาะอาหารไปจนถึงลำไส้เล็ก แต่พอผ่านจากลำไส้เล็กเข้าไปสู่ลำไส้ใหญ่แล้วสารอาหารที่สำคัญสำคัญมันจะถูกดูดซึมไปหมดเหลือแต่เป็นกากอาหารส่วนนี้ในลำไส้ใหญ่จนถึงไปจนถึงลำไส้ตรงเนี่ยก่อนที่จะออกไปผ่านทวารหนักออกไปสู่ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่ากรีสัง คืออาหารเก่านะฮะก็มีสารอาหารไม่มากละนะครับสารอาหารก็ถูกดูดซึมไปละ เมื่อยังอยู่ในลำไส้ใหญ่ นะฮะแผนปัจจุบันก็เรียกว่าอุจจาระละนะหรือกากอาหารในลำไส้แต่แผนไทยยังเรียกว่าเป็นธาตุที่สำคัญตัวหนึ่งคือกรีสังนะครับเป็นธาตุดิน แต่ถ้าเมื่อไหร่พ้นทวารหนักออกมาแล้วพ้นแอนัสพ้นทวารหนักออกมามันจะกลายเป็น อุจจาระแต่เขาจะไม่เรียกอุจจาระอย่างเดียวเขาจะเรียกอุจจาระธาตุนะครับเป็นอุจจาระธาตุเป็นของเสียเป็นมลธาตุที่ต้องขับทิ้งในขณะเดียวกันอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะก่อนจะเข้าปากก่อนจะผ่านการเคี้ยวเขาก็จะไม่เรียกอาหารอย่างเดียวเขาจะเรียกว่าอาหารธาตุนะอาหารธาตุเมื่ออาหารธาตุเข้าไปสู่ร่างกายมันก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นอุทริยัง อุทริยังก็จะอุดมไปด้วยสารอาหาร สารอาหารหรือนิวเทรียนสารอาหารเหล่านี้นะก็จะ เรียกในทางการแพทย์แผนไทยว่าโอชะหรือโอชาร่างกายก็จะดูดซึมเอาโอชะหรือโอชาเข้าไปใช้ส่วนหนึ่งเอาไปใช้เป็นพลังงานเป็นธาตุไฟทำให้เกิดธาตุไฟส่วนหนึ่งเอาไปใช้สร้างเนื้อเยื่อไปสร้างธาตุใหม่ขึ้นมาทดแทนธาตุเก่าที่เสื่อมเสียชำรุดไปเรียกว่าธารณธาตุ เมื่อดูดซึมเอาโอชะโอชาไปเกือบหมดละก็จะมาถึงลำไส้ใหญ่ก็จะกลายเป็นกรีสังนะก็เกิดเป็นกรีสังแล้วเมื่อขับทิ้งก็เรียกว่าเป็นอุจจาระธาตุเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าก่อนจะเข้าสู่ตัวคน เรียกว่าอาหารธาตุ จากอาหารธาตุก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอาหารใหม่ นะเมื่อถูกเป็นอาหารใหม่จะถูกดูดซึมเอาไปสร้างเป็นเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาเรียกว่าธารณธาตุ แล้วก็พอมันดูดเอาโอชะหรือนิวเทรียนหรือสารอาหารหมดแล้วมันก็จะกลายเป็น กรีสังอาหารเก่า แล้วพอขับออกไปแล้ว ผ่านทวารหนักออกไปสู่ข้างนอกก็จะกลายเป็นอุจจาระธาตุอันนี้ก็เป็นในส่วนที่เรียกว่าสังเคราะห์ของดีของเสียในร่างกายเป็นส่วนที่3ส่วนที่4ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าการนำเข้าของดีกำจัดของเสียออกจากร่างกายส่วนที่นำเข้าของดีกำจัดของเสียออกจากร่างกายเนี่ยก็เทียบได้กับระบบไหลเวียนเลือดและระบบหายใจนั่นเองส่วนนี้ก็จะมีธาตุดินที่สำคัญก็คือปัปผาสังหรือปอดซึ่งมี2มีปอดซ้ายปอดขวาเราเรียกว่าปัปผาสังอันที่2ก็คือส่วนที่เรียกว่าหัตถยังหรือหัวใจ แล้วก็อันที่3ก็เรียกว่าปิหกังหรือไตซึ่งทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างระบบไหลเวียนก่อนเข้าไตก็เป็นเลือดหลังออกจากไตไปแล้วก็เป็นปัสสาวะเพราะฉะนั้นไตจึงมีหน้าที่ในการเชื่อมต่อระหว่างระบบไหลเวียนเลือดกับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะซึ่งก็จะมี น้ำมีอะไรที่ส่วนที่ถูกดูดซึมมาไปใช้ประโยชน์ก็จะถูกดึงกลับไปอยู่ในเส้นเลือดส่วนที่เกินหรือไม่ใช้ประโยชน์ก็จะถูกขับออกมากับ ปัสสาวะที่เรียกว่ามูตตังซึ่งเป็นธาตุน้ำชนิดหนึ่งในขณะที่เลือดก็เป็นธาตุน้ำอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโลหิตตังครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่2ในขณะที่หัตถยังเองเนี่ยนะครับ หัตถยังเนี่ยถ้าพูดถึงภาพรวมมันจะเป็นธาตุดินเนี่ยส่วนที่เป็นธาตุดินก็คือส่วนที่เป็น ลักษณะทางกายวิภาคเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งเรียกว่า มังสังหัตถยรูปหรือที่เรียกว่าหัตถยวัตถุ หัตถยวัตถุจะมีวัตถุ2อย่างก็คือกล้ามเนื้อหัวใจเรียกว่ามังสังหัตถยรูปกับจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจเรียกว่าวัตถุหัตถยรูปซึ่งในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียก sinoatrial node ก็คือจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจในขณะที่มังสังหัตถยรูปในทางแผนปัจจุบันก็เรียกว่า cardiac muscle หรือกล้ามเนื้อหัวใจนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นส่วนของหัตถยังทีนี้เส้นเลือดล่ะ หลอดลมล่ะท่อลมล่ะหลอดลมฝอยล่ะถุงลมล่ะจะเรียกว่าอะไรสิ่งเหล่านี้ก็คืออากาศธาตุนั่นเองมีโพรงเป็นอากาศธาตุนะพวก viscous organ หรือ อวัยวะที่เป็นท่อกลวงทั้งหลายในท่อเนี่ยไม่ว่าจะมีของอยู่หรือไม่มีก็ตามท่อนั้นก็คืออากาศธาตุหรือ emptiness หรือ space นั่นเองก็เป็นส่วนที่เชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุดินเองจะไม่ได้อยู่โดยลำพังจะอยู่ร่วมกับธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟอากาศธาตุการประชุมร่วมกันของธาตุทั้ง5นี้ก็อยู่กันแบบองค์รวมการอยู่เป็นแบบองค์รวมนี้เรียกว่าสหชาติธรรม ในทางการแพทย์แผนไทยนะฮะคำว่าสหชาติธรรมก็คือ holistic นั่นเองก็คือการอยู่แบบองค์รวมนั่นเองแล้วก็ส่วนที่5ของธาตุดินก็เรียกว่าส่วน ควบคุมกำกับส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า มัทธเกมัทรุงคัง มัทธเกก็ส่วนที่เป็นก้อนมัทรุงคังก็ส่วนที่เป็นยาวๆเพราะฉะนั้นมัทธเกก็คือสมองหรือ brain มัทรุงคังก็คือ spinal cord หรือไขสันหลังนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของธาตุดินทั้งหมด20ชนิดบางทีก็จะเรียกชื่อว่า ปัถวี ปัถวีก็คือดินนะฮะปัถวีธาตุหรือปัถวีธาตุซึ่งเนื่องจากมีอยู่20ชนิดเราก็เลยเรียกว่าวีสติปัถวีธาตุวีสติแปลว่า20นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของธาตุดินหรือ solid structure หรืออวัยวะที่มีลักษณะเป็นโครงสร้างแข็งจับต้องได้คงรูปคงร่างอยู่ได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งไว้ด้วยคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ